กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม identity V หรือ Identity ไฟว์ นั่นเองนะครับ เรามาดูอัปเดตใหม่กันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ อันนี้คือให้เก็บแต้มเพื่อหา เพื่อสะสมน่าจะแลกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ กิจกรรมใหม่เป็นแบบนี้ ก็ไม่ใช่ อันนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง คือวันนี้เองนะครับ มี skin ใหม่เข้ามา skin อู่ช้าง ชื่อว่า พระอาทิตย์ อาทิตย์ จันทร์เสี้ยว มาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ให้เราล็อกอินแบบนี้ น่าจะเป็นรายวัน แล้วก็มี ร้านค้ามาให้เราแลกของ หรือไอเทมเองครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้ให้เราทำ อ๋อ ไปเก็บแต้มมาเพื่อจะได้เล่นอันเนี้ย เออ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะอยู่แถวถนน โอเค ครบแล้วใช่ไหม ได้คะแนนแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย